เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ห่วงตัวแกเองเถอะ มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ เมื่อเข้าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดูเหมือนสุขภาพร่างกายหลวงปู่ดู่ จะทรุดโทรมให้เห็นชัดเจนขึ้น ลุงศิษย์ ซึ่งเป็นเพียงศิษย์ปลายแถว ก็ยังอดเป็นห่วงท่านไม่ได้ แต่หากวางใจเป็นกลาง จะรู้ว่าลึกๆแล้ว เราเป็นห่วงตัวเอง ห่วงว่าหากท่านจากไปแล้ว เราจะพึ่งใคร ครูบาอาจารย์ที่ไหนจะเหมือนท่าน เข้าพบได้ทุกเมื่อ เพราะท่านไม่อนุญาตให้ใคร มาแสดงบทบาทเจ้ากี้เจ้าการ กีดกั้นไม่ให้ใครๆเข้าถึงท่าน คำสอนของท่าน มีความพิเศษตรงที่ กอบด้วยความเมตตาอย่างเต็มเปี่ยม ที่ออกจากใจท่าน ด้วยความปรารถนา ที่จะสงเคราะห์ศิษย์ที่เข้าไปหาท่าน วันนี้มาพบบันทึก ที่เคยตรึกตรองว่าทำอย่างไรหนอ ที่เราจะมีส่วนช่วยถนอมธาตุขันธ์หลวงปู่ ให้อยู่กับพวกเราได้นานๆซึ่งด้วยสติปัญญาตอนนั้น คิดออกสามประการ ดังที่บันทึกในเศษกระดาษเล็กๆที่เห็น จึงชวนให้รำลึกถึงบรรยากาศ ก่อนที่หลวงปู่จะละสังขาร ในตอนต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มาถึงวันนี้ บทสรุปในเรื่องนี้ อยู่ที่คำหลวงปู่ที่ว่า ห่วงตัวแกเองเถอะ สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์